สวัสดีค่ะ ชื่อแพทย์หญิงลันทลิมาแสงประทีปทองนะคะ มาจาก Anjali Clinic ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ หมอได้มีโอกาสมา hands-on ประสบการณ์การร้อยไหมจากดรคิมนะคะ จากประเทศเกาหลี ซึ่งไหมโครงตาข่ายอันนี้นะคะ เป็นไหมได้รับการยอมรับ แล้วก็ได้รับความนิยมจากทั่วโลกนะคะ สามารถช่วยลดอาการหย่อนคล้อย กระตุ้นคอลลาเจน ร้อย foxy eye แล้วก็ร้อยที่จมูกเพื่อผลที่เป็นธรรมชาติค่ะจากประสบการณ์ของเคสในวันนี้ของหมอนะคะ คนไข้มีปัญหาที่หน้าหย่อนคล้อยค่ะ ดังนั้นเราจึงใช้ไหมร้อยยกกระชับหน้าข้างละ สี่ เส้นค่ะ ผลที่ออกมาก็เป็นที่น่าประทับใจมาก นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีในเรื่องของการร้อย Foxy Eye นะคะ ผลออกมาก็ดูเป็นธรรมชาติ คนไข้ดูหน้าตาสดใสขึ้น และก็การร้อยไหมที่จมูก ได้ผลออกมาเป็นที่น่าประทับใจ บุคลิกภาพดีขึ้นค่ะ และดูเป็นธรรมชาติ หากคนไข้ท่านใดนะคะ สนใจร้อยไหมตัวนี้นะคะ สามารถพบหมอได้ที่ Anjali Clinic นะคะ